สวัสดีครับวันนี้พบกับ Whan Chaem Freestyle วันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังว่าทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้มีต่ออาร์มสามนิ้ว หูจับโช้คล่าง เครื่องก็ได้มานะฮะ ต่อไฟเรียบร้อย มาดูล้อหน้าครับ ล้อหน้าจะเป็น ล้อดุมหน้าเป็นเวฟ แล้วก็จานก็จะเป็นเวฟ แต่ว่าโช้คหน้าเป็นของ วี อาร์ ผมเลยทำคาลิปเปอร์ คาลิปเปอร์ขึ้นมาเองนะฮะ ลองดูว่าจะใช้ได้ดีไหม ถ้าใช้ได้ก็โอเค เราจะ แก้ไขแล้วก็ทำให้มันดีไปเลย แต่นี้ก็พอใช้ได้ฮะ เพราะว่ายังไม่ได้ลอง มีกันฝุ่นโช้ค แล้วก็ชุดดามโครงนะครับ ดามโครงคู่ แล้วก็มียึดค้ำโครงกลาง เดี๋ยวพักเท้านะครับ ก็เพิ่มอะไรมาไม่มากนะฮะ ก็มาดูชุดเบรกหลัง เบรกหลังนี้ผมใช้ดุมโซนิก ก็ช่องใช้เป็น ดิสเบรกโซนิกล่างหลัง ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นตัวเดือยล็อกนะครับ อันนี้อันเก่าของมันนะครับ ส่วนตัวนี้ของผมใช้น็อต แล้วก็เชื่อมติดอาร์มไว้เพื่อไม่ให้มัน เลื่อนขึ้นลงนะครับ นะ ได้พอดีเป๊ะ แล้วก็ลองแหวนลองบูทเอาก็ได้ครับ โอเค สำหรับใน ในคลิปก่อนที่ผมลงไป มีคนถามมาเยอะมากว่าแปลงยังไงบูทยังบูทตัวไหนใส่บูทอะไร เชื่อมยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับ ในคลิปหน้า เนื่องจากช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างแล้ว เดี๋ยวยังไงผมจะ มาบอกแบบละเอียดทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ